1.3 ว่าในเรื่องของสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้ครับ นี้ก็ทั่วๆไปครับหนึ่งคือมีการสร้างสื่อสร้างและหรือพัฒนาสื่อมีถ้าคศ2ก็ร่วมสร้างอะไรเงี้ย จะเป็นออนไลน์จะเป็น แบบสื่อ ที่เราทำเองนะครับเป็นชิ้นงานเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้เป็นสื่อท่านก็อธิบายว่าท่านสร้างอะไร นะบางโรงเรียนมีทะเบียนท่านก็นำเสนอทะเบียนคุมสื่อของท่าน นะบางคนไม่มีมีแต่ภาพท่านก็เอาภาพสื่อมาถ้าเป็นออนไลน์ท่านก็แคปหน้าจอลงมาแล้วก็อธิบายพิมพ์อธิบายหรือบางคนใช้แผนเอาแผนวาง แล้วขั้นตอนไหนที่ใช้สื่ออะไรท่านก็ไปไฮไลท์บอกไว้ว่านี่ใช้สื่อนี้ นะครับขอให้มีบอกว่าใช้สื่ออะไรในวิชาอะไรนะครับถ้าเป็นรูปภาพก็แนะนำว่าให้ใส่ไปด้วยนะครับแทรกรูปออกมาให้กรรมการเห็นแล้วก็อธิบายนะครับว่ามีสื่ออะไร นะครับแต่ถ้าทำเป็นทะเบียนได้ก็ยิ่งดีเลยนะครับว่า วิชานี้ใช้สื่ออะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ บางโรงเรียนเนี่ยจะมีการทำเป็น แบบรายงานนะครับ รายงานการประเมินการใช้สื่ออันนี้ก็จะบอกว่าใช้สื่ออะไรนะครับชื่อสื่อใช้สอนวิชาอะไรทำเองจัดหาอันนี้ก็เป็นไกด์นะครับท่านก็ลองไปดูแต่ละโรงเรียนก็จะมีอยู่แล้วแหละไม่เหมือนกันนะครับ บางโรงเรียนใช้แบบนิเทศแบบเดียวแล้วก็มีเรื่องสื่อไปด้วยเลยก็ใช้ได้เลยนะครับ ข้อหนึ่งคือบอกว่าใช้สื่ออะไรข้อ2มีการประเมินการใช้สื่อนะครับมีการประเมินการใช้สื่อก็ยังมีแบบประเมินนะครับแบบประเมินการใช้สื่อสอดคล้องไม่สอดคล้องก็ทั่วๆไปครับ อย่าใส่แบบเปล่ามานะครับใส่แบบที่ประเมินแล้วนะครับมีร่องรอยการประเมินแล้วอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ทุกอันต้องประเมินมาจริงนะครับมีร่องรอยแล้วก็เซ็นรับรองมา ข้อ3อันนี้สำคัญครับอันนี้สำคัญ สำหรับผู้ที่จะยื่นคศ3ทุกคนต้องมีการเผยแพร่สื่อ ท่านใดที่เคยทำว17แล้วจะเหมือนกันครับต้องมีการเผยแพร่นะครับ สื่อในข้อ3ทีนี้การเผยแพร่เนี่ยเขาบอกว่าให้อยู่ในบริบทเดียวกันถ้าเราสอนมัธยมก็เผยแพร่ไปมัธยมนะครับในมัธยม ท่านก็ไปดูว่าท่านจะเผยแพร่ยังไง นี้การเผยแพร่มันไม่ได้ฟิก ว่าต้องเป็นการเผยแพร่ทางหนังสืออย่างเดียวคล้ายๆกับทำคศ3ว17ถ้าท่านมีการไปจัดสัมมนานิทรรศการหรือมีการจัดโอเพนเฮาส์ที่โรงเรียน หรือท่านมีการประกวด นะครับเช่นไปประกวดโอเบกอวอร์ดไปประกวดรางวัลต่างๆที่เขาให้เราไปจัดบูธนั่นก็ถือว่าท่าน ได้มีการเผยแพร่เช่นเดียวกันนะครับท่านก็เอาหนังสือ หลักฐานมาว่าเรามีการได้ร่วมอันนี้มีบันทึกข้อความไปไหมมีคำสั่งไปมีหนังสือเชิญหรือมีเกียรติบัตร มีรูปภาพประกอบอะไรก็ตามนะครับที่เชื่อได้ว่าท่านได้มีการไปเผยแพร่นะครับในสื่อที่ท่านได้ทำนะครับอันนั้นก็ใช้ทดแทนได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือบางคนเคยทำคศ3ในห้วงปี5ปีที่จะส่งว21เนี่ย ท่านเคยมีการเผยแพร่สื่อเหล่านี้ไว้อยู่แล้วท่านสามารถใช้หนังสือฉบับนั้นมาแนบนะครับในตัวชี้วัดนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับขอให้ตรงกับปีนี้นะครับปีที่เรายื่นวท2เล่มใดตรงกับเผยแพร่ปีไหนท่านใช้ได้เลยนะครับสำหรับจำนวนไม่มีการกำหนดว่าต้องกี่ กี่โรงเรียนนะเผยแพร่กี่คนกี่ครั้งไม่ได้มีการกำหนดอย่างน้อยหนึ่งนะครับหนึ่งท่านแนบมานะครับ ว่าท่านได้มีการมีร่องรอยเผยแพร่นะครับ ท่านก็แนบมาให้ดู นะครับ